ขึ้นราคายังไงให้ลูกค้าไม่บ่นครับ คือปัญหาของการขึ้นราคาแบบนี้นะฮะ ส่วนใหญ่อะมันขึ้นอยู่กับ mindset คนขายครับ ไม่ใช่ mindset คนซื้อครับ เพราะว่าเวลาที่คุณขึ้นราคาแล้ว แน่นอนว่ามันจะมีลูกค้าบางกลุ่มหายไปฮะ แต่ก็มีลูกค้ากลุ่มใหม่ๆเข้ามา โดยเฉพาะเป็นกลุ่มลูกค้าที่อยู่ตลาดบนเนี่ยจะเข้ามาหาคุณฮะ แล้วคุณเองเนี่ยจะเจาะกลุ่มลูกค้าที่เป็นตลาดบนยังไงฮะ คุณจะต้องมีการเปลี่ยนตัว branding ครับ ให้ branding เนี่ยมันดูพรีเมียม มันดู high-end มากขึ้นครับ คุณจะต้อง rebrand สินค้า rebrand บริษัทคุณใหม่ฮะ เพื่อที่จะสามารถเจาะกลุ่มตลาดบนได้มากขึ้นครับ ผมยกตัวอย่างอะถ้าเกิดสมมติคุณจะซื้อกระเป๋าใบละ10,000 บาท กับอีกใบหนึ่ง100,000 บาท คุณคิดว่าคุณภาพของใบ 100,000 บาทเนี่ยมันดีกว่าใบ 10,000 บาท 10 เท่าหรือเปล่าฮะ ความเป็นจริงคือไม่ใช่ครับ เรื่องคุณภาพอะไรเนี่ยอาจจะดีแค่ไม่กี่เท่าแต่ไม่ถึง 10 เท่าหรอกครับ แต่สิ่งที่ทำให้กระเป๋าราคา 100,000 บาทเนี่ยสามารถขายได้มากกว่า 10 เท่าของกระเป๋าราคา 10,000 บาทเนี่ยก็คือเรื่องของ branding ครับ มันเป็นเรื่องของความรู้สึกครับ เพราะฉะนั้นเวลาคุณจะขึ้นราคาเนี่ยไม่ใช่คุณไปดูแค่ material ไปดูเรื่อง product วัสดุเป็นยังไงอย่างเดียว แต่คุณต้องดูเรื่องความรู้สึกด้วยครับ และความรู้สึกอย่างแรกนะฮะก็คือความรู้สึกของคนขายฮะว่าคุณจะสามารถ up level ตัวคุณ up level ราคาสินค้าคุณเนี่ยให้ขายราคาพรีเมียมได้แค่ไหนครับ คุณจะทำให้ลูกค้ามองสินค้าของคุณเนี่ยว่าดูพรีเมียมในตลาดแค่ไหนครับ มันขึ้นอยู่กับ mindset ของคนขายเป็นอันดับหนึ่งเลยครับ วันนี้ผมถามคุณครับว่า mindset ของคุณเป็นยังไงครับ ถ้าเกิดคุณจำเป็นต้องขึ้นราคาสินค้าของคุณครับ คอมเมนต์ตอบผมมาหน่อยครับ หากคุณสนใจเนื้อหาสาระดีๆ ความรู้แบบนี้นะครับ คุณสามารถกดติดตามได้ที่เพจที่ช่องอาจารย์โทนี่เทพการขายครับ ทุกครั้งที่มีคลิปใหม่ๆเพื่อไม่ให้พลาดครับ คุณสามารถ add ไลน์ mastertony ครับ แล้วเราจะส่งตรงแจ้งเตือนถึงคุณทันทีครับ